สบายดีจ้าสบายดีป้าลุงเบิร์ทุกคนุคนจ้าหลังจากที่เฮาทำบุญเสร็จเฮากา็พากันออกมาต่อเดยจ้าแมนออกมาหากินข้าวตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งโมงสิบแปดหนึ่งโมงสิบแปดนะจ้าตอนนี้วา่าซีพากันไปท้าฝรั่งเพราะว่าบ่ได้มาแต่ดดน,นะคะได้ยินเขาเจ้าว่าเฮ็ดงามก็เลยอะกระเทินออกมาหอดัอนวัดท่านใจลเลยเฮากาับซีมาหอดอ่า เทับพลังเลยซะกระเทินว่านะจ๊ะเก็บบรรยากาศเนาะอันงามๆให้ป้าให้ดูบ้างขันบ่ม,มามือนี้กับบฮหัวมือใดสิได้มาอีกข้ามานี่กับแจ่แพร้อมกับรับชาวนอกนอกชาวนอกผ้าแซ่บแม่แล้วก็หลายๆคนแม่แมีสาวนกมีสาวอดใหญ่อดน,น้อยแล้วก็อ๋อไปผ้าองลุงวันเน่ ตอนจะอเพิ่นอยู่มาอยู่มาอยู่ท่าแขกนี่น่หน้าหนาวที่ปูนไวยนะไปกะเอีหยังเฮาประมาณตอนนั้นยังฝนน้ำึ้นบ่ได้ไปลิ้นซ้ำไม่ได้ไปเห็นซ้ำมองแม่นมีแต่เฮาไปเห็นทางประตูนั้นแล้วกะไปลิ้นเทินพ่อเสี่ยวแม่นไปลิ้นเทินพ่อเสี่ยวเฮาแล้วก็บ่ได้ไปเลยมื้อนี้สิไปไปเก็บบรรยากาศก็แบบไม่พี่น้องเบิ่งแม่นจ้า แต่แต่ตอนนี้ก็เบิ้งผู้เบิ้งผาก่อนด้จ้าตอนนี้ก็หอดท่าแขกแล้วเนาะอันได้ยินเขาเจ้าวามหาไซก็ไปทางนี้คือนีเห็นเขาเจ้าติดปลายไว้ปทางนี้เขาไปดีไไปทำร้างไม่มีทางทำซางเนี๋ยไหนมททำร้างสร้างเ้าทำร้างนี่หนึ่งกิโลไม่เคยเข้าบ่แม่ก็ะยังบอกเขาแต่ว่าได้ยินแต่กาเจ้าอ๋อดีวอนนี้น่าจะอยู่ท้าแขกเนาะกัขึ้นซื้อคำว่าผู้งามกับทางพีแหละ ผูล้ายลายผู้างแมนนี่มัน้างลาั้งางก็งามเนาะนี่ลายลายคือหลายกว่าบานยาวอีกมั้งเนาะนี่เป็นพักเป็นพักเลยไปฮะกระเนียแต่ว่าบานยาวทางผ่านมันตรงผ่านขึ้นพูตัวนี้เขาใจาซีกีเลียบไปเทเทมๆนี่แมนอ่ะก็ฟุ้งชิโตะหน่อยลย เฮาก็เสียอัปเดตการไปนี่จนฮอตท่าฝรั่งเดีอยจ้าคอยทายเธอเน็กเธอละน้อยไปเลยไม่ได้ช่วยอะไรเลยมาเป็นภาระแล้วนี่รับลนุงเดียวออกมาจากวัดแล้วกินขนมบัวชงหนึ่งนะรับเลยแมนคนนะขนมยังติดอยู่ว่อิ่มท้องอิ่มใจแล้วก็อิ่มบุญอิ่มอิ่มบุญพร้อมแล้วก็ก็เลยนอนซะาเกิว่านอนป่าเอ้ย ไปไปไปต่อจ้าคือเขาอยู่คือคือในไม่เนาะมึงไม่ได้ไปคือคือไม่กว่าใกล้ใกล้ใกล้้ฝุ่นหมอกหลายมากฝนน่าจะตกนะจ๊ะชิมวนอยู่เพราะฝนตกมนหมอกได้ลูกเอลยเขาเอิ้นฝนได้ไหมฮะฝนตกไม่ทั่วฟ้าถ้าเบิ่งกันว่าฝนจะตกเบาหรือว่าแค่อันหมอก ว้าวยังบ่ทันสุดคำ่ำพอขี่รถเข้ามาใกล้เข้าใกล้เข้า,ขาฝนกระตกบม่าซีรินได้บอกเพราะว่าเลียวเบิงเ่าางแถวทางหันแถวลุ่มแถวลุ่มนี่หันน้ำขึ้นแหละเนาะ,ะนานาน,น,น,นาน้ำนะขันไอ้นาง่ายทางนั้นได้เห็น,นมีแต่ไปเบิ่งก่อนร้ว่าเขาสิมาเสียเที่ยวดีนะเถื่อนี้เห็นปลาลุงเอ้ยเมน น้ำขึ้นบ่บ่ทรายทางคคยก็เห็นอยู่เขาก็ได้น้อมาหน่อยเอ้ยยานยานวิวงามๆในยานบ่ไใดในเละนี่เห็นน้ำมาี่น้องเลยมีแต่วิวอันผู้ผานี่แหละได้คือสิได้ไปนั่งกินข้าวแถวฮานข้างนอกหมดแล้วม่คันน้ำมานั่นเองแมน อุตส่าห์ว่าสิได้มาถ่ายวิวงามๆอยู่ท่าฝรั่งให้ป้าลุงเบิ่งสุดท้ายเป็นจังได้เลยนี่น้่อยหนักนะเขาก็ได้แล้วพร้อมอยู่ส่วนที่จะได้แยบนก็ได้ทีนี้หน่อยนี่ เราคือเป็นจังซี่เนาะฝนตกน้ำคืนเข้าบ่อได้ปาพี่น้องมันเข้าบ่อได้เต็มที่่อันนี้ก็มีเท่าน่ะบ่อได้ทำมาใน,นี เขาบุได้เขาบุได้จังเลยสีเทวบักไงเห็นบอนนะกามันฮะเขาเห็ุใหม่นี่เนาำไม่เนาะเ็ดประตูเิ็ดขวาใหม่บรรทุกอยาทาฝรั่งนีเขาาะกระถาอายุนันขึ้นกนเนเยอยุนนยเพื่อนเ่อนผูเสียวจะได้เนาะอานเขาจะูเืนะเมน บันนี้เอากาสีค้งรถกับเพราะว่ามีแต่น้ำน้ำรัดทางไปบ่ได้ถึงน้ำสิบ่รัดทางฝนตกเี้นี่ก่ะมันคือสีทวารเลยละข้างในนะคะคือสีย้ายตุ่มย้ายเหยี่ยงออกแหละโอ้โหเสียเที่ยวแต่ว่าจังไรก็ติดตามเบิรงว่าสีไหนไปขอใช้เบริเวณพนันธนาสีจื้อไว้คันซิมาแล้วบ่มาเดือนนี้ หลับปุ้ยไม่ยอมตื่นเลยค่ะน้อป <ps> ันไดสีตื่นด้อ้ไรหอมดิบบนคือบ่าให้น้ำทั่วมในแต่ไหนก็ไม่ใป็นไรน้ำท่วัค่ะบกัน บนดุี่น้องนี่นี่ไงนีมาเบิ่งอ้าวลุบละนี่รบอบนี้นี่นมาเื่อางนี่มางมือเอมามาชิุนนี้พี่เอุ้ยเอเบาะโอ้ยเ่วเนี่ยาน้พี่น้องมีธอทุมนั่นเลยนา้ำมาตะบุญลไมา เบิ่งท้องฟ้าพี่น้องคือมามาแจ้งแต่ทางนี้นะดดแดดอะไรนะทางหนาเนี่นนวยว่ามีฝนจะเม็ดปาเนี่ยเท่าแดดมาแดดได้ยังเออได้ยัง,งสิญญาณเงาเบิ่องทางหลังเนีย่ยฝนความมืดแต่วางนี้แต่แดดอา้อาวอา้าโดยแดดออกเลยนี่ไา้บอกฝ <laughs> นฟ้าไม่เป็นใจ โมเด้ฮ์หมีฮอนฝนกระตามที่เพลงเพิ่นว้าวแล้วเนาะฝนต,ตกบัทั่วฟ้าความหงหายกับ,บทั่วใจคือกันวันนี้เดดัวกันจะแตกเลยแม่ตอนนี้เรากันจะรอหาอาหารกินข้าวโอ้ยเนาะมาเสียเที่ยวเราไปรอมากะมาฮอดตลา,าดฮอดคิวเนาะบ่แมีนตลาดว่าสิพาพีพ่พาน้องไปเบิ่งธรรมชาติงน้ำๆ <c oughs> ไปฮอดปึบ ฝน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 จนมืดหูมืดตากับอะไรมีดีสิผ้าลูกหลุกลงมางานกินข้าวนะสิเจ็ดสิ่ดีซไฟฟ้ากันกรับแม่ครับับแล้วก็สิเก็บตลาดตลาดอันแถวเข้มทางแถวเข้มทางเนาะเพราะว่าเขาเขาเปิดตลาดนัดานี้วันเสาร์ดีพี่พนองหล่อเพิ่งในตลาดอีกเด้อเจ็ดส right. ีเจ็ดสิได้กรับอ mm ื hmm. ้อหือน่าจะเป็น นี่คะเพราะว่าอยู่ถ้าแก่นี่ก็ส่วนมากเลยคือกันจะชลาเพราะว่ามันไกลไกันเบียดเลยมาห่างกันแหละเอียงอ่ะเขาเปียกขาหมูเอ้ยเขาเปียกหมูก็หอมบอกกะพีนางน้อยก็สั่งนางเลยเอ้ยนางน้อยก็สั่งแนวน้องหมูเลย ได้ข้าเจาอยู่ชนละแงอยู่ไม่นอยู่นนี้ซนมุดกป๊ดกนแมเป็นยังไง่อยักพากว่อะยักพากั่วได้ค่ะเป็นทั่วทั่วั่วถเ่าหันเวียดนามก็คืน้

ตัวลาไปกินข้าวกันได้จ้าแมเแี่มาเดี่ยวเดียว